สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว เอ๊ะ สวัสดีค่ะเนาะ ใครมานั่งหน้าแป้นอยู่ตรงนั้นเนาะฮะ ไอ้ลูกหมา เข้าบ้านยัง เดี๋ยวหลงเตี้ยมาไล่ ฮะ ฮะ แอบพอดีอะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไป กู้ สรุปเขาเรียกไซหรือไอ้โง่ <laughs> เราเรียกไอ้โง่ กู้ไซที่เรา ดักไว้อีกที่หนึ่งเนาะ ที่เราย้ายจุดจากตรงนี้ที่เราสูบสระเมื่อวานสูบคูน้ำเมื่อวานนะ นี่ค่ะ เราก็จะเดินไปเลยค่ะพอดีพระอาทิตย์ขึ้นละ สว่างแล้วเนาะ เราก็เลยจะพามุดรั้วไปดูเนาะ เอ้ย เดี๋ยวเราลอดไปก่อนนะคะ วางหมาเนาะ เดี๋ยวเอาเคียวเพชรเข้าบ้านก่อนดีกว่าเดี๋ยวหมามา เอาเคียวเพชรไปเก็บก่อนค่ะ เดี๋ยวพี่หลงพี่เตี้ยมา จะส่งพระวิ่งหนีไม่ทัน ในทุ่งโล่งๆด้วย ไม่มีต้นไม้ให้ขึ้น ก็เลย <laughs> รอดไหม พารอดมุดรั้วไปเลยค่ะ เราจะมุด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 เอ้ย ไปดูใส่เราลอกเราโง่เรา <laughs> เรียกมันหมด นี่ค่ะที่วิทย์เมื่อวานนะ น้ำก็เต็มแล้ว ไปเลยลุย ลุย เดินดีๆน้ำค้างขึ้นเต็มเลย ดูตรงนี้ก่อนมีป่าขึ้นไหม มีป่าน้อยๆเยอะอยู่ เดี๋ยวนกเขาก็มาเนาะ นี่ค่ะเดินไปดูตรงโน้นเลยนะคะ ไปลุ้นด้วยกันค่ะ พี่ทุยมาแล้ว มีพี่ทุยอยู่ตรงนู้น พระอาทิตย์เป็นเลย นี่ค่ะ โอเคค่ะเรามาดูใส่เราดีกว่า เชือกไม่ตึงเชือกหย่อนหย่อน เราลองมายกกันนะคะ เราจะได้ เปล่า โอ้ยคุมพี่เขาคุมไว้นะ ยกดูก็พอ โอ้ ได้ปลาดุกนะ ได้ปลาดุกนะคะ มีปลาดุกเข้าค่ะ โอ้ย อย่าติด โอ้ ได้ปลาดุกสองสามตัวเลย <laughs> เดี๋ยวแกะเชือกขึ้นมาก่อนนะคะ นี่เราผูกเชือกไว้ แล้วเราไม่เอาถุงมา เราจะไปยังไง ไปทางลอกเลยหรือ โอเคค่ะ แกะเชือกแล้ว ก็ดึงขึ้นมาเลย ลากขึ้นมาเลยค่ะ โล่งๆ ได้ปลาดุกสองตัวนะคะ วันนี้เราไม่มีงูมาเยี่ยมเนาะ โอเคค่ะ ได้ปลาดุกนาสองตัว ตัวงามๆ โอเค พี่ปูเรายังอยู่ เดี๋ยวเราปล่อยพี่ปูดีกว่าเนาะ เอาปลาดุกออกก่อน หาถุงใส่ก่อนนะคะ ก็ได้ปลาดุกสองตัว แล้วก็ดีอย่างด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวหาถุงใส่ก่อนนะคะ พี่หลงก็มาแล้ว พี่หลงมาช่วยเราแกะปลาเนาะ โอ้โอ้ อะไรวะ แกะเชือกเลยดิเนาะ พี่แกะมือเดียวเนี่ย นี่ นี่ นะ ยืนชิวๆ ชมวิว ยืนหน้ารอเลย ช่วยพี่กันดิ เออ ช่วยพี่เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวขอแกะปลาก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอาปลาดุกใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว ก็เอาใส่เรือโง่ดักไว้เหมือนเดิมเนาะ ก็มาลุ้นกันเย็นๆอีกรอบค่ะสำหรับมื้อนี้ นี่พี่หลงกลับไปแล้วค่ะ ก็ได้ปลาดุกสองตัว พอทอดเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ กับพี่ทุยค่ะ ขอบคุณนะคะ ช่องเมนูแมว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะผลงานเราทิ้งไว้เมื่อวานนี้เนาะ ก็ได้ปลาดุกนาสองตัว ปลากระดีนะสองตัว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ ถ้าเย็นเดี๋ยวไปดูกันอีกรอบนึง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะผลงานนะคะ เล็กๆน้อยๆมื้อนี้ค่ะ